ารประกอบอินทรีย์ชนิดหนึ่ง จำนวนหนึ่งโมลเมื่อเกิดปฏิกิริยาเผาไหม้อย่างสมบูรณ์จะได้คาร์บอนไดออกไซด์หกโมลและน้ำสี่โมลนะคะ และเมื่อนำสารประกอบอินทรีย์นี้จำนวนหนึ่งโมลมาทำปฏิกิริยากับโบรมีนในที่มืดจะทำปฏิกิริยากับโบรมีนสองโมลอันนี้เป็นตัวช่วยเรานะลูกแสดงว่าเขาต้องเจอพันธะคู่สองครั้งหรือเจอพันธะสามหนึ่งครั้งก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวขอไปเช็คตัวเลือกนิดนึงนะว่าสูตรโครงสร้างที่จะเป็นไปได้ข้อไหนที่เราตัดทิ้งนะลูก เออพี่ตัดสี่ทันทีนะคะตัดสี่ทันทีเพราะว่ามันไม่ทำกับโบรมีนนะลูกมันมันไม่มันไม่อิ่มแต่มันเสถียรนะคะแล้วก็พี่ขอตัดข้อสามทันทีเพราะว่ามันเกินกว่าจำนวนโบรมีนที่มีนะคะเขาให้ทำกับโบรมีนสองโมลแต่ตรงนี้ต้องใช้โบรมีนถึงสามโมลในข้อสามพี่ไม่ตอบนะคะ ทีนี้ระหว่างหนึ่ง สอง ห้ามีความเป็นไปได้ทั้งหมดในกรณีพิจารณาเรื่องของการทำปฏิกิริยากับโบรมีนแต่ตัวที่จะช่วยเราก็คือ ต้องมีสูตรเป็นไปตามเงื่อนไขที่โจทย์บอกด้วยนะคะ ซี เอ็กซ์ เอช วาย ทำปฏิกิริยาเผาไหม้สมบูรณ์นะคะกับออกซิเจนแล้วได้คาร์บอนไดออกไซด์หกโมล กับน้ำสี่โมล หนูก็จะต้องเทียบดูว่าเมื่อย้อนกลับไปนะคะ C ควรจะเป็นห้อยอะไรแล้ว H ควรจะห้อยอะไรในที่นี้ออกซิเจนนะหก สอง สิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นสิบหกใช่ไหมคะมีแล้วสองหน้าออกซิเจนเป็นเลขแปดฉะนั้นตรงตำแหน่ง C นะคะ X นั้นคือหกแล้ว H คือ แปดถูกไหมลูก แล้วหนูดูว่าข้อไหนเป็นไปตามนี้นับหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ห้าและหกนะคะ C หกนะคะ H หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและก็แปด ข้อนี้เป็นไปได้ ข้อที่สองเรานับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้ไม่ไม่ได้นะ เกินนะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไม่ตอบข้อสอง ข้อที่ห้า C เท่าไหร่นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด C เจ็ดก็ไม่ตอบแล้วลูก H หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แน่นอนว่าข้อหนึ่ง ชัดเจนตอบข้อหนึ่ง